สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไป ขึ้นเขาลงห้วย บุกป่า ฝ่าดงที่ภูกระดึง นี่คือสมาชิกในวันนี้
ชื่อโฟกัสกัดโกอ้วนค่ะ
ชื่อแพทค่ะ
โนค่ะ
ข้างหลังคนนี้คือพี่ภูนะคะ แล้วก็บูมเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นภูกระดึงกันนะคะ จริงๆ แล้วการขึ้นภูกระดึงเนี่ยระยะทางของจากตรงฐานนะคะ ขึ้นไปถึงยอดภูกระดึงอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร โดยระหว่างทางเขาจะมีที่แวะพัก ซึ่งเรียกว่าเป็นซัมต่างๆ แล้วพอเราขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว เราก็ต้องเดินต่ออีกประมาณ สี่ กิโลเมตร เพื่อไปถึงจุดกางเต็นท์ค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเจอนะคะ ถึงแล้วค่ะซำแฮก
แพ้ค่ะ
กำลังจะเดินไปซ้ำที่สองนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ มันไม่เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
ได้อยู่นะ
เหนื่อยมากค่ะ ไปดูกันว่าเป็นซัมอะไร อันต่อไปแล้วค่ะ กิโลที่ห้าแล้วค่ะทุกคน ไปต่อใกล้จะถึงแล้ว ใกล้แบบมากๆแล้ว บันไดข้างหลังจะเป็นที่ที่เราจะขึ้นไปแล้วก็จะเจอป้ายผู้พิชิตภูกระดึง
เฮ้ย มืออย่าเพิ่งกูจะยังไม่ดู กูหยิบโทรศัพท์ก่อน
จะล่มอีกแล้วอ่ะ วินาทีต่อไปนี้นะคะ จะเป็นวินาทีโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ
เก่งมาก
ต้องขอบคุณไม้อันนี้นะคะ ที่พาเรามาถึงตรงนี้ สุดยอดมาก
นะคะแทตตี้
โอ้
หนาวมากเลยการ์ด
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
โอ้โห เป็นหมอกเลยอะขออนุญาต และเราก็จากลาคืนแรกไปด้วยหมูกระทะนะคะ Day two สวัสดีค่ะทุกคน
หันหลังหันหลัง
อ่ะ
นี่ไงไงใช้ของ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ หนาวมาก
เป็นเวลา
สวัสดีค่ะ ไหนพี่ภูอยู่ไหน ไหนพี่กัสไหนพี่ภูอยู่ไหนเนี่ย โอเค
โอเค
โอเค ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน มืดมาก ถ้าไม่มีไฟก็คือจะเป็นมืดอย่างนี้เลย มองไม่เห็นอะไร มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น นี่คือที่ที่เราจะไปนะคะผานกแอ่นไปกันเลย แล้วค่ะทุกทุกคนผานกแอ่น เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ สาวน้อยนักจิตรกรหนึ่งคน นี่นะคะ เราตื่นกันมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ มาทำอะไรคะ
ดูพระอาทิตย์ขึ้น
ดูพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้เราอยู่
เนี่ย
อยู่ข้างหลังค่ะ
ผานกแอ่น
เอออยู่ผานกแอ่น
อันนี้กัดแอ่นผานกแอ่น
อันนี้ เออเดินต่อเดินต่อ นี่วันที่สองนะคะอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วหลังจากกลับมาจากดูพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากันนะคะทุกคน อ๋อมาอยู่ใกล้ๆกวางค่ะ เราจะไปน้ำตกกันนะคะ ไม่ไหวขอดมยาดมก่อน ขึ้นบนนะพี่ดับ ถ่ายอยู่นะวิดีโออะ เดินมาไกลมากเพื่อที่จะมาถ่ายรูปใบเมเปิลนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ เป็นชื่อว่าวัดถ้ำใหญ่
ไม่ใช่วัด
อยู่ที่ภูกระดึง เอ้ยจะพูดผิดค่ะ น้ำตกถ้ำใหญ่เหรอ ถ้าทุกคนสงสัยว่าใบเมเปิลเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวไปเก็บให้ดู แบบนี้นะคะ โอเคต่อไปนะคะ เรากำลังจะเดินไปผาลมสักก็คือจะเป็นเหมือนไฮไลท์ของภูกระดึงที่มันเป็นเหมือนหน้าผายื่นออกไป แต่ว่าต้องเดินไปอีกแปดประมาณแปดกิโล ซึ่งเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็เริ่มหิวมาก นี้นะคะ เราเดินกันมาประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโล
จะถึงที่พักอีกสิบกิโลค่ะ
แล้วเราจะถึงที่ของเราแล้ว
แล้วเมื่อวานเมื่อวานก็คือแบบปีนเขาล้วนๆมึงมันเรื่องจริงใช่ไหมมันค่ะมันมีข้าวขายเหนื่อยก็เหนื่อยข้าวก็ไม่ได้กิน
อีกห้ามลงข้าวไม่ได้กินไม่ได้กินข้าวเที่ยง ว่าหิวมาก เพราะว่ากินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วกินแบบโจ๊กกินปาท่องโก๋อะไรเงี้ยซึ่งแบบมันย่อยไปหมดแล้วอะแล้วก็เดินทั้งวันเลยอะแล้วก็เดินออกมาประมาณสิบโมงตอนนี้คือสี่โมงหกชั่วโมงไม่ได้กินอะไรเลย
กินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินอะไรดีอะ
ดีใจไหมดีใจไหม กินข้าว
เชิญชวนนะคะใครที่จะมาภูกระดึงสนุกมากเลยค่ะ
เขาเป็นอะไรอะคะ
เชิญชวนนะคะ
ไม่พูดอะไรแล้วกันค่ะ
มาค่ะ อยากรู้ต้องมาลองเองค่ะ นี่คือที่ที่เราจะมาถ่ายรูปกัน แต่ว่าคนเยอะมากเข้าไปไม่ถึงเราก็เลย ถ่ายตรงนี้กันแทน
อะไร
รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
กลัว
โอ้โหใจไม่ค่อยดีเลย
เปลี่ยนท่าอาทิตย์จะตกแล้วแสงรำไร
อร่อยหมดเลยอะไรข้างบนเนี่ย ครั้งเดียว
เราจะจบทริปวันที่สองด้วยการที่จากลาไปพร้อมกับพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เริ่มต้นด้วย sunrise แล้วก็จบด้วย sunset นะคะวันนี้
หนาวอะ โอ้โหมีเดือนลงอีก
นี่เวลาหนึ่งทุ่มประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
คือเราอะเดิน
อ่ะเห็นหาพี่กัน
ตั้งแต่แบบตีห้าครึ่ง
<laughs> แต่ตอนนี้
ตั้งแต่พระอาทิตย์
คือจนพระอาทิตย์ตกแล้วเรายังไม่ถึง
ขึ้นอะจนพระอาทิตย์ตกแล้วตกอีกอะนี่เราเดินเป็นเวลา
เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจะถึงที่พักของเรา
อุ้ยมองไม่เห็นเลยเลยว่ะ
โอเค อยู่ได้แล้ว เราเดินต่อ ทุกคนเหนื่อยยัง เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะล้อเล่น
ไม่เหนื่อยค่ะ ดาวนับนับล้านจริงๆเลย
ดาวสวยมาก วันนี้นะคะ เป็นวันที่สามที่เรามาที่ภูกระดึงนะคะ แล้วก็เป็นวันที่เราจะลงจากภูแล้ว
ขากลับอันนี้ลูกขากลับ
กลับ
กลับแล้วจ้า มีคนร่วมเดินทางเยอะมากเลย ไปเชิงเขาอีกประมาณ ห้าจุดสี่ กิโล
หนักครับผม
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
มีคน request ให้ถ่ายตอนลงนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเดินยากมากนะคะ
ยากมากชันมากที่สุด คือขึ้นไปได้ยังไงมันชันมากเลยค่ะ สู้มากไม่มีคำว่าท้อแรงไม่มีตก
ได้อะไรจากการมาภูกระดึงคะ
ได้แผลค่ะตอนนี้
ได้ความเหนื่อยค่ะ ได้แผลค่ะ ได้กล้ามขาที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
เหนื่อย
ยัง
ไม่ไปแล้วเดินสามสิบสองกิโลอะ
ไม่มีอะไรจะพูด เหนื่อยเหนื่อย
มันจะมีเพื่อนสักกี่คนที่แบบเต็มใจมาเหนื่อยกับเรา
ไม่เต็มไม่เต็มใจหลวมตัวมา
แล้วสนุกเปล่ามาแล้วสนุกเปล่า
สนุกดีสนุกดี
อีก แปดร้อย เมตรเท่านั้นเราจะถึงฐานข้างล่างเชิงเขาของเราแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เพื่อนเราหายไปสองคน
ใช่เหลือกัน
น่าจะถึงแล้ว
น่าจะถึงแล้วอ่ะ
เหลือกันสาม
เพื่อนน่าจะถึงแล้ว
เหลือกันสามคนสุดท้าย สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
พี่การด เขาค่อยๆมาจะถึงแล้ว ลงมาถึงแล้วนะคะ
ใช้คำว่าแบบต้องมีความอดทน จริงๆ
ใจเราไป
เออถ้าใจเราสู้อ่ะจริง
ถึงไหนเราก็ไปถึงนั้นแล้วค่ะ จริงๆ แล้วทริปภูกระดึงอันเนี้ยอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาด้วยกัน แทบยังไม่อยากเชื่อเลยว่าเราเดินกันเข้าไปได้ยังไง สามวันกับ ห้าสิบ กว่ากิโล ถ้ามีโอกาสยังอยากให้ทุกคนได้มาลองขึ้นภูกระดึงกันดูนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนร่วมทริปที่มาขึ้นภูกระดึงด้วยกัน รวมถึงขอบคุณตัวเองด้วยที่ยอมมา แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาจนจบวิดีโอเลยค่ะ